แฮนด์อินแฮนนะครับเป็นวิสาหกิจชุมชนที่สอดคล้องต้องกันกับ วิถีคนในพื้นที่เนื่องจากคนสามจังหวัดนะ ไม่ค่อยจะออกไปทำงานข้างนอกนะครับเนื่องจากความเป็นวิถีชีวิตมีความสุขที่จะอยู่นะใน พื้นที่ที่เขาเองครับคราวนี้แฮนด์อินแฮนนะครับคือคำตอบและอนาคตเชื่อมั่นว่าหากได้รับการสนับสนุนนะครับ หากผ่านการประกวดในครั้งนี้พร้อมๆกับหากพัฒนา เรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของบรรจุภัณฑ์นะครับที่แสดงอัตลักษณ์ท้องถิ่นมากขึ้น นะครับผมเชื่อว่าตรงนี้ก็จะเป็นนะครับวิสาหกิจนี้ก็จะเป็นคำตอบให้กับ ให้กับชุมชนในการนำความปกติสุขกลับคืนมาในอนาคต
จังหวัดนราธิวาสได้ดำเนินโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ Knowledge Based โอ ท็อป หรือ KBO ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัด ซึ่งประกอบด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานค่ะ และมีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน และสถาบันการศึกษาเป็นกรรมการ มีหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิต ผู้ประกอบการ โอ ท็อป ในการยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานมีมูลค่าเพิ่ม สร้างสรรค์นวัตกรรม และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานของเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัดที่ผ่านกระบวนการพัฒนาแล้วมีโอกาสนำเสนอออกสู่ตลาด ซึ่งเป็นการเปิดช่องทางการตลาดเพิ่มมากขึ้น โดยจังหวัดนราธิวาสได้คัดเลือกผลิตภัณฑ์เสื้อกีฬาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน Hand in Hand เป็นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น มีนวัตกรรมของจังหวัดนราธิวาสค่ะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชน แฮนด์อินแฮนด์ รือเสาะนราธิวาสจากเดิมทางกลุ่มผลิตเป็นเสื้อโดยเน้นเป็นเสื้อออกกำลังกาย แต่วันนี้เพื่อให้สามารถรองรับความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และก็ตอบสนองความต้องการของ อาองค์กรต่างๆเนี่ยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นเสื้อนะครับที่ให้สอดคล้องกับพื้นถิ่น โดยมีรูปทรงนะครับที่เหมาะกับอัตลักษณ์ของพื้นถิ่น และก็สำคัญก็คือว่ามีลวดลายครับ สามารถที่จะ เข้ากับกลิ่นอายของชายแดนใต้ที่ให้สื่อถึงวิถีชีวิตในพื้นที่
ด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยคุณภาพการตัดเย็บที่มีมาตรฐานบวกกับคุณภาพของเนื้อผ้าที่ดีทำให้ผลิตภัณฑ์เสื้อกีฬาที่ผสมผสานกลิ่นอายเอกลักษณ์ความเป็นพื้นถิ่นแถบมลายูยิ่งได้รับการตอบรับจากลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาสนะครับก็ได้สร้างความรู้ความเข้าใจและก็ดูว่าผลิตภัณฑ์นะครับก็พัฒนาในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ในส่วนของกลุ่ม ทอผ้ากลุ่มผ้าบาติก กลุ่มผ้าบาเตะนะครับ ซึ่งเมื่อเรานำมาบูรณาการผสมผสานเชื่อมโยงกับของแงนีแนแล้ว มันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่ ยังสร้างความเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนนะครับ
การ วางระบบการจัดการนะครับในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้นะครับ รวมไปถึงเรื่องของการออกแบบนะครับ การเขียนลายที่เป็นระบบอัตโนมัตินะครับที่จะช่วยเพิ่ม ประสิทธิภาพการผลิตที่เรื่องเรื่องของการ ออกแบบลวดลายต่างๆนะที่จะ เสริม เชื่อมโยงกับเรื่องของศิลปวัฒนธรรม
สำหรับในส่วนการพัฒนาผลิตภัณฑ์เสื้อกีฬาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน Hand in Hand เน้นการพัฒนา สี่ ด้าน ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง การพัฒนาด้านกระบวนการผลิต โดยการนำเทคโนโลยีจากเครื่องจักรที่ทันสมัยที่สามารถพิมพ์ลายลงบนเนื้อผ้า ให้สีคมชัดสม่ำเสมอเพื่อเป็นการรักษามาตรฐานในการผลิต สอง การพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ โดยการออกแบบลวดลายอัตลักษณ์ ชุมชน และวิถีชีวิต รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนราธิวาส มาพิมพ์บนเนื้อผ้า และการนำผ้าทอ ผ้าไทย ผ้าถิ่นของจังหวัดนราธิวาส มาออกแบบผสมผสานในตัวเสื้อกีฬา เพื่อเป็นการรณรงค์การใช้และสวมใส่ผ้าไทย ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมถึงการออกแบบเสื้อกีฬาให้สามารถสวมใส่ได้หลายรูปแบบในตัวเดียว เพื่อสร้างความสนุกสนานในการแต่งตัว ตามกระแสแฟชั่นที่ไม่เหมือนใคร สาม การพัฒนาบรรจุภัณฑ์จากเดิมที่ใช้ถุงพลาสติกใส ได้มีการพัฒนาเป็นกล่องบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย มี คิว อาร์ Code รายละเอียดเรื่องราวผลิตภัณฑ์ รวมถึงแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่สามารถติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และ สี่ การพัฒนาและส่งเสริมช่องทางการตลาดออนไลน์ต่างๆ เป็นต้นค่ะ